ทำเอาน้ำตาแห่งความสุขนะครับท่วมงานกันเลยทีเดียว หลังจากหนุ่มหล่อมากความสามารถนะครับ มิวศุภศิษฏ์นะครับจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่นะครับให้คู่คิดอย่างตุลย์ภากร กลางงานแถลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของตัวเอง ด้วยการคุกเข่าบนเวทีขอแต่งงาน
แต่งงานกันนะครับ
ก็เคยคิดว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้แต่เคยคิดว่าถ้ามีวันนี้ผมจะคุกเข่าด้วย นี่บอกแม่ยังอ่ะ
อะไรนะ ตอนแรกจะบอกแม่วันนั้นแต่ว่าจังหวะไม่ค่อยดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปบอกพรุ่งนี้
ท่ามกลางเสียงกรี๊ดนะครับจากแฟนๆที่มาร่วมยินดีและเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วยนะครับ หลังจากนี้นะครับมิวจะเตรียมตัวเข้าพิธีอุปสมบทนะครับในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ครับ